สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารู้จักกับสัญลักษณ์ของแผนที่อากาศในบริเวณกว้างกันค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ เส้นความกดอากาศเท่าหรือว่าไอโซบาร์นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่แสดงความกดอากาศที่เท่ากันนะคะ เมื่อจุดนี้ลากเส้นผ่านนะคะ แต่ละเส้นจะมีตัวเลขกำกับแทนค่าความกดอากาศค่ะ มีหน่วยเป็นเฮกโทปาสคาลค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะมีความกดอากาศต่ำกว่าบริเวณโดยรอบค่ะ หากสัญลักษณ์นี้ปรากฏอยู่นะคะ ก็จะแสดงว่าบริเวณนั้นนะคะ จะมีความร้อนแล้วก็ความชื้นที่ต่ำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าตัว H นี้นะคะ ก็คือบริเวณนั้นเนี่ยจะมีความกดอากาศสูงกว่าบริเวณโดยรอบค่ะ สัญลักษณ์นี้เนี่ยจะหมายความว่าบริเวณนั้นจะมีอากาศเย็นความชื้นต่ำแล้วก็มักมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว D ค่ะ ก็คือแทนพายุ depression นะคะ เป็นพายุหมุนเขตร้อนต่างๆค่ะ แล้วก็หากพายุ depression เนี่ยนะคะ มีความหมายว่ามีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางน้อยกว่า สามสิบสี่ นอตค่ะ พายุต่อไปนะคะก็คือพายุโซนร้อนค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่ สามสิบสี่ นอตขึ้นไปแต่ไม่ถึง หกสิบสี่ นอตค่ะ พายุต่อไปนะคะก็จะเป็นพายุไต้ฝุ่นหรือว่าพายุไซโคลนค่ะ พายุไซโคลนเนี่ยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่ หกสิบสี่ นอตขึ้นไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์แนวปะทะอากาศเย็นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสัญลักษณ์นี้นะคะ จะชื่อสัญลักษณ์ว่าแนวปะทะอากาศเย็นค่ะ สัญลักษณ์นี้เนี่ยบริเวณนั้นจะมีลมแรงและมีพายุพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงและอาจมีหิมะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวปะทะอากาศอุ่นค่ะ สัญลักษณ์นี้เนี่ยนะคะ แสดงว่าบริเวณนั้นจะมีลมแรงเกิดฝนตกพรำๆและอาจจะมีหยาดน้ำฟ้าชนิดอื่นๆ ตกเป็นบริเวณกว้างและระยะเวลานานค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแนวปะทะอากาศรวมค่ะ สัญลักษณ์นี้เนี่ยบริเวณนั้นก็จะมีลมแรงและพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ อาจมีหิมะ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีอุณหภูมิที่ต่ำลดต่ำลงค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสัญลักษณ์แนวปะทะอากาศคงที่ค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ แสดงว่าบริเวณนั้นอาจจะมีท้องฟ้าโปร่ง หรือมีโอกาสเกิดฝนหรือหิมะตกต่อเนื่องเป็นเวลานานค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเส้นนี้นะคะ ร่องความกดอากาศต่ำค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ บริเวณนั้นก็จะแสดงว่ามีฝนตกชุกค่ะ ฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีลมกระโชกแรงนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะเป็นแผนที่อากาศแผนที่หนึ่งค่ะ ในแผนที่อากาศแผ่นนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เส้นความกดอากาศเท่าค่ะ แล้วก็แนวปะทะอากาศเย็น แนวปะทะอากาศอุ่น และแนวปะทะอากาศรวมอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีความกดอากาศสูงอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แนวความกดอากาศต่ำอยู่ตรงบริเวณตรงนี้และรอบๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีเอ่อพายุไซไซโคลนหรือพายุไต้ฝุ่นอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ จากแผนที่อากาศแผนที่นี้นะคะ ก็จะเป็นแผนที่อากาศของฤดูหนาวค่ะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์เส้นความกดอากาศเท่าที่ถี่กว่าแผนที่อากาศแผนอื่นๆค่ะ ซึ่งแปลความหมายได้ว่าจะมีลมกำลังแรง อากาศจะเคลื่อนที่มาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่อยู่เหนือประเทศจีนค่ะ ซึ่งอากาศในบริเวณนี้จะเป็นอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำหรือมีอากาศที่หนาวเย็น ดังนั้น เมื่ออากาศเหล่านี้เคลื่อนที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดฤดูหนาวค่ะ
ต่อมานะคะเป็นแผนที่อากาศแผนที่สองค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นสัญลักษณ์หย่อมความกดอากาศต่ำ ต่อมานะคะจะเป็นสัญลักษณ์บริเวณความกดอากาศสูง ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นร่องความกดอากาศต่ำค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพายุโซนร้อนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นสีฟ้าเส้นความกดอากาศต่ำค่ะ และต่อมานะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แนวปะทะอากาศคงที่ และต่อมาพายุ depression จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจากแผนที่อากาศแผนที่สองนี้นะคะ จะบอกถึงฤดูฝนค่ะ เพราะว่าเจอสัญลักษณ์ร่องความกดอากาศต่ำพัดจากอ่าวเบงกอลจนมาถึงประเทศไทยทำให้มีฝนตกชุก แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงค่ะ
ค่ะ แล้วแผนที่อากาศแผ่นสุดท้ายนะคะ เราพบสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ L หย่อมความกดอากาศต่ำ H บริเวณความกดอากาศสูง เส้นความกดอากาศเท่า แนวปะทะอากาศคงที่ แนวปะทะอากาศเย็น และแนวปะทะอากาศรวม และสิ่งสุดท้ายที่เราพบนะคะ ก็คือพายุไต้ฝุ่น พายุไซโคลนค่ะ ซึ่งแผนที่แผนที่สามนะคะ ก็คือฤดูร้อนค่ะ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ความกดอากาศต่ำ ซึ่งเมื่อสัญลักษณ์ความกดอากาศต่ำปรากฏอยู่นะคะ สัญลักษณ์ L ปรากฏอยู่ที่ใด อากาศบริเวณนั้นจะร้อนค่ะ
ค่ะ แผนที่อากาศที่เราจัดทำขึ้นมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้สังเกตว่าในพื้นที่นั้นนะคะ มีสัญลักษณ์ใดบ้างค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ทราบว่าพื้นที่แบบนั้นเนี่ยก็คือมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรค่ะ